เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าราชวงศ์อังกฤษอันเก่าแก่และเคร่งขรึมนั้น พยายามอย่างยิ่งที่จะวิ่งตามให้ทันโลกยุคใหม่ที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว สมเด็จพระนางเจ้าเอลิซาเบธที่ 2 ได้ทรงเข้าร่วมแสดงในวิดีโอแอนิเมชันสั้นๆ หมีแพดดิงตันดื่มน้ำชากับองค์ราชินี ในคอนเสิร์ตฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี ของพระราชินีที่มีพระชนมายุ 96 พรรษา ในเดือนมิถุนายนปี 2022 สร้างความประทับใจให้กับคนทั้งโลก กับอารมณ์ขันและความอบอุ่นน่ารักของพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2
Never mind.
แต่แล้ววิดีโอนี้ก็ตกเป็นประเด็นทางการเมืองในอังกฤษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะประวัติความเป็นมาของหมีแพดดิงตันนั้น เป็นเหมือนดังตัวแทนของผู้ลี้ภัยในอังกฤษ ซึ่งได้สวนทางกับนโยบายของรัฐบาลอังกฤษยุคนี้ ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสัน ที่เพิ่งจะมีคำสั่งเนรเทศผู้ขอสถานะลี้ภัยกว่า 50 คน ไปยังรวันดาเมื่อเดือนพฤษภาคม 1 เดือนก่อนที่คลิปวิดีโอตัวนี้จะถูกเผยแพร่ ทำให้กลายเป็นกระแสวิจารณ์